ใหม่ที่กำลังแสดงอยู่ตอนนี้
ที่เพิ่งแสดงไปค่ะในงานที่เพิ่งผ่านมาค่ะ
น้องๆนี่เขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยหมดทั้งนั้น
ยังเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะเรียนราชภัฏสวนสุนันท์ค่ะ
แล้วทุกคนก็มาเข้าคอร์สในการที่แสดง acting อะไรกันก่อนใช่ไหม
ก็เป็นนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงกับทางมูลนิธิของเราอะค่ะ
เดี๋ยวจบจากมูลนิธิแล้วไปเป็นนักแสดงกันต่อไหมครับเนี่ยไปทำงานไปเล่นหนังกันต่อไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่มาแสดงให้ดูนะครับเมื่อสักครู่เรายังทิ้งกันอยู่เรื่องของ Art Space
ค่ะ
ซึ่งคุณขวัญเองก็เป็นผู้จัดการอยู่นะครับตอนนี้
ค่ะ
Art Space เนี่ยเราเป็นกิจกรรมลักษณะแบบไหน ใช้วิธีการเอาศิลปะการละครไปใช้อีกหรือเปล่า
ก็เราจะใช้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ Art Space ก็คือของทางที่มูลนิธิ
ครับ
มะขามป้อมที่ศูนย์กรุงเทพทำเนี่ยก็คือเราจะเปิดพื้นที่สร้างสรรค์นะคะ
ครับ
ด้านล่างเราก็จะมีเป็นลานกิจกรรมเล็ก ๆ ค่ะ ก็จะมีการอบรมต่าง ๆ นะคะ มีการอบรมละครหุ่น
อืม
นะคะ อบรมการ หุ่นเงา
ครับ
การเย็บผ้า หรือว่าการแสดงทักษะ
อืม
เรื่องจินตนาการต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะเปิดให้คนในชุมชนก็เป็นเด็ก
ครับ
ๆ ในพื้นที่ค่ะเข้าร่วม ด้านบนชั้น2 ก็จะเป็นโรงละครเล็ก
อ๋อ
ๆ
ครับ
เป็นพื้นที่สร้างสรรค์อาจจะเป็น เพื่อนๆเครือข่ายละครต่างๆนะคะคณะละครต่างๆ
อืม
เข้ามาแชร์มาใช้ได้นะคะ ก็เปิดการแสดงเล็กๆได้
คือการเปิดเวทีศิลปะที่จะดึงคนในชุมชนหรือคนในพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วแต่ความถนัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าจะเป็นวาดรูปก็ได้
รำไทยร้องเพลงได้หมดค่ะเต้น
ร้องเพลงรำไทย อืมอืมแล้วเรามีอะไรจูงใจให้เขามาร่วมฮะ ที่ต้องมีรางวัลอะไรไหมครับ <laughs> ไม่แน่ใจ
อ๋อ ก็ไม่ได้มีรางวัลเราก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เราก็จะเปิดตอนนี้กิจกรรมหลักๆของ Art Space ก็จะเป็นบ้านนิทานที่คุณแจ๋รับผิดชอบนะคะเดี๋ยวให้คุณแจ๋เล่าสั้นๆ
ครับ ครับ เป็นยังไงครับป้านิทาน
ก็บ้านนิทานก็จะเป็นการทำกิจกรรมทุกๆวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะคะ
ครับ
กิจกรรมที่ทำเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่มีการแสดงละคร มีการเล่านิทาน มีการทำกิจกรรมศิลปะที่มันต่อเนื่องมาจากละครเรื่องนั้น
ครับ
อย่างเช่น ถ้าสมมติว่า เดือนนี้ทำละครเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็อาจจะทำกิจกรรมศิลปะที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเอาพวกเศษวัสดุมาทำเป็นของเล่นมาทำเป็นหน้ากากมาทำเป็นหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมครับครับการนำกิจกรรมศิลปะมาใช้ในการทำงานมัน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งไหมครับที่ทำให้มันไม่จำกัดการสร้างสรรค์ของเราไม่เหมือนกับเป็นงานทางวิชาการงานสัมมนามันเหมือนกับล็อกไว้แล้วต้องพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะต้องมี step นั้น step นี้นะแต่ว่าพอเป็นงานศิลปะปั๊บเนี่ยมันสามารถจะขยับหรือปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เราก็เชื่อว่าศิลปะมันมีอยู่ในตัวเราทุกคน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องสวยงามนะคะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคน ดึงความจินตนาการบวกกับศิลปะที่มีอยู่ในตัวออกมาผสมผสานกันทำเป็นงานต่างๆ อาจจะผ่านการเวิร์กช็อปที่เราให้ หรือแต่งเติมจินตนาการของตัวเอง
ครับ อืม
แล้วเราทางเราก็ไม่ได้มีวิพากษ์วิจารณ์ว่าของคุณสวยของใครไม่สวยหรือยังไงนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าผลงานของเด็กๆที่ทำมาทุกชิ้นมันมีคุณค่าหมดนะคะ
ครับครับ
ก็ให้เด็กรู้สึกภูมิใจและก็มั่นใจกับงานตัวเอง แล้วก็ศิลปะก็จะช่วยขัดเกลาจิตใจของเขาด้วย
เคยมีไหมครับที่เราคาดหวังแบบนี้แต่โอ้โหมาทำเกินความคาดหวังเรามากเลยเคยมีไหมฮะ
ก็มีไหม <laughs> ด้วยความที่เราไม่คาดหวัง <laughs> เรา
หมายถึงว่าพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปจากการเข้าร่วมอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่า อย่างกรณีการละครในผลงานที่ออกมาเนี่ยเอาเราอาจจะเพื่อฝึกไป2
หรือผลงานค่ะ
เดือน3 เดือนเราคิดโอเคพอระดับหนึ่งแต่ว่าพอน้องเขาทำมาปั๊บโอ้มันไกลสิ่งว่าที่มันกับคนฝึก6 เดือนเป็นปีเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะมีไหมฮะ
มีนะคะมีน้องๆหลายๆคนที่มีความสามารถแบบที่เราคิดว่าน่าสนใจอย่างเช่น
ครับ
น้องบางคนที่มาเข้าร่วมเนี่ยเขาไม่เคยสนใจเรื่องละครมาก่อน
ครับ
ไม่รู้ว่าละครคืออะไรไม่รู้ว่าละครทำยังไงแต่ว่าพอเขามาเข้าร่วมเนี่ยตอนนี้คือเขาเป็นผู้กำกับที่เขาเอาผลงานไปแสดงที่ต่างประเทศเพิ่งไปต่างประเทศกลับมา
อือฮึ
แล้วฮะ
ทั้งๆที่ทำละครมาได้
ค่ะ
อ่า
แค่ 2-3 ปีเองค่ะ
อ๋อ
ก็
กลายว่าเขาก็ได้ทักษะ
ใช่
จากการมาร่วมกิจกรรมอาสาด้วย
ใช่โดยที่เขาตัวเขาเองก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือว่าไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองจะสามารถทำละครได้ดีมากด้วยค่ะ
อือฮึอือฮึ
แสดงว่ากิจกรรมนี้กลายเป็นว่าแทนที่เราจะเอากิจกรรมไปพัฒนาคนอื่นไปรณรงค์คนอื่นคนที่มาทำเป็นอาสาสมัครเป็นคนทำงานในมูลนิธิเองก็ได้พัฒนาตัวเองไปโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
พฤติกรรมของน้องๆเปลี่ยนไปเยอะไหมครับหลังจากที่มาร่วมกิจกรรมในมูลนิธิ
ความรู้สึกแรกของพี่ๆเขาก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อืม
ครับ
แล้วก็ สามารถ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนเพื่อนที่หลากหลายชุมชนเนาะ
อืม
หลากหลายมหาวิทยาลัย
ครับ
มีความแตกต่างในพื้นที่เด็กภาคใต้ภาคเหนือจังหวะก็ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ก็มารวมตัวกันและทุกคนก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
ถ้าที่เห็น การเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดมากๆจะมีน้องที่ภาคใต้ค่ะก็คือว่าตอนแรกๆที่เขามาเข้าร่วมโครงการเนี่ยเขาไม่สามารถแสดงออกมาได้เลยว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรแต่ว่าพอผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมละครแค่3วันนะคะ
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นเขาก็สามารถถ่ายทอดได้ว่าเขาอะต้องการอะไรเขาอยากจะสื่อสาร
รู้สึกอะไร
อืม
อะไรรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่เป็นคนภาคใต้เราต้องสื่อสารออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม คืออย่างน้อยสำเนียงเขาก็จะอายๆใช่ไหมการจะพูดอืม
ใช่ใช่เขา จะเหมือนกับไม่มั่นใจว่าเฮ้ยฉันพูดออกมาแล้วคนจะเข้าใจไหมหรืออะไรเงี้ยแต่พอเขาผ่านการเข้าร่วมอบรมเรื่องละครเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า
อ่า
มันไม่สำคัญว่าเขาจะพูดแล้วคนเข้าใจไหมแต่ว่าเขาอยากถ่ายทอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมผม
ก็คนถึงแม้จะพูดภาษาต่างภาษากันแต่ว่าเราสามารถเข้าใจกันได้ค่ะ
ผมก็จะว่าคงจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันจะเกิดโครงการ Art Space ต่อเพราะว่าทางมูลนิธิเองก็มองว่าขนาดคนที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยยังมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
คือแต่เขาต้องเดินเข้ามาหาเองใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติเราพาตัวเราไปหาเขาไปสร้างพื้นที่กับเขาเนี่ย มันก็จะขยาย กลุ่มคนที่มีพัฒนาการมากขึ้นออกไปเรื่อยๆนะฮะคาดหวังกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Art Space ขนาดไหนฮะ
คาดก็ด้วยความที่เราไม่คาดหวังนะคะเราก็ เราก็แค่วางไว้คร่าวๆว่าอยากจะให้มีพื้นที่สร้างสรรค์ในชุมชนเริ่มจากแค่ชุมชนสะพานควายก่อน
ครับครับ
นะคะเพราะว่าตัว Art Space เนี่ยเราก็จะทำในพื้นที่ชุมชนสะพานควาย
อืม
บางทีเราอาจจะต่อยอดไปถึงอารีไปถึงสนามเป้าอะไรก็ได้นะคะแต่เราเองก็จะเป็นแค่จุดศูนย์กลางที่ไปถ่ายทอด
อืม อืม
อย่างเช่นสมมุติเราก็วางแผนไว้ว่าเนี่ยเราจะสร้างแกนนำชุมชนเด็กๆเนาะ
ครับ
ที่เล่นละครในชุมชนสะพานควายแล้วบางทีเราอาจจะพาเด็กๆไปเล่นตามพื้นที่เขตต่างๆในกทมก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
อยากให้เด็กๆได้รู้สึกมั่นใจแล้วก็อยากจะมีเครือข่ายเด็กๆก็จะไปสร้างเพื่อนๆสร้างชุมชนต่างๆให้แบบเข้มแข็งมากขึ้นโดยที่ตัวเราเป็นแค่จุดศูนย์กลางแล้วก็ถ่ายทอดเท่านั้นเอง
กิจกรรมก็เยอะในแต่ละปีเนี่ยเราเอางบประมาณในการดำเนินกิจกรรมมาจากไหนครับ
ก็งบประมาณส่วนหนึ่งนะคะก็มาจากมูลนิธิสื่อชาวบ้านมะขามป้อมนะคะโดยผ่านคณะกรรมการก็
ครับ
รายได้ของเราอย่างเช่นโครงการหลักของเราที่บ้านมะขามป้อมเนี่ยนะคะก็จะเป็นโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราได้ทุนจากทางสสส
ครับ ครับ อืม
เราก็จะปันรายได้ส่วนหนึ่งแบ่งไว้
อืม
ให้กับทาง Art Space นะคะเพื่อทำกิจกรรมดีๆสร้างสรรค์สังคมในพื้นที่ของเรา
ครับ Art Space เนี่ยผมเคยมีคำพูดได้ยินคำพูดพูดหนึ่งว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีพื้นที่เชิงลบมากกว่าพื้นที่เชิงบวก
อืม
Art Space คือการสร้างพื้นที่เชิงบวก
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีน้อยอยู่
ค่ะ
จะสู้ไหวไหมครับกับพื้นที่เชิงลบ
ก็ไม่ได้ด้วยความที่เราไม่ได้คิดจะสู้กับใครเราแค่เหมือนเราหาสิ่งดีๆในชุมชนจริงๆสะพานควายก็มีปัญหาบางส่วนเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อ่า ครับ
เราก็อาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆให้เด็กๆได้เหมือนพักผ่อนนะคะไม่ต้องไปเดินห้าง
อืม อืม
วันอาทิตย์ก็มาบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะมาเล่นกันที่บ้านเรามาเรียนรู้ที่บ้านเราแค่นั้น
อ่า ส่วนมากที่มาเป็นอาสาสมัครเขามาเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่พามา
หมายถึงเด็กๆเหรอคะ
แต่หาทุกวันนี้ส่วนมากอะ
อ๋อโดยมากก็จะเป็นคนที่รู้จักกับมะขามป้อมอาจจะผ่านสื่อหรือว่าการเห็นละครเข้าไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนใจก็อยากจะเข้าร่วมก็ติดต่อมาเป็นแบบนั้นหรือว่ารุ่นพี่ๆ
ครับ คน อืม
ที่
อยู่นะ
ยังศึกษาอยู่แล้วก็ชวนน้องๆมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนั้น
คือทุกคนสามารถจะเข้าไปร่วมกิจกรรมได้
ได้
ได้
ติดต่อไปได้เลย
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ที่มูลนิธิมะขามป้อม
ได้
ค่ะ
นะครับเอาละฮะก็ได้รู้จักกับมูลนิธิ สื่อชาวบ้านนะครับหรือที่เล่นมะขามป้อมมากขึ้นนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแต่ว่าถ้าผมดูจากสองท่านเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
เป็นวิธีการที่ชาญฉลาดมากนะครับในการเอาศิลปะซึ่งมันไม่มีกรอบที่จะจำกัดการสร้างสรรค์มาเป็นกิจกรรมนำในการที่จะสร้างหรือว่ากระตุ้นจิตสำนึกหรือแม้แต่การรณรงค์ในเรื่องที่สำคัญนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
นะครับ
ะ
และหมดเวลาของรายการชุมชนคนอาสาแล้วนะครับผมกิติพัฒน์ศรีหิรัญกุลสวัสดีครับ